ไปก้มสวัสดีครับ <laughs> ปั่นแถวบ้าน นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ กระจูดนะครับ ก็ ออกมา ซ้อมปั่นกัน <laughs> สวยนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ ใกล้ๆกับ ทะเล น่าจะเป็นคลองนะครับคลอง เลียบ กระจูดก็ อยู่ฝั่ง ติดกับ ชายแดน อำเภอไม้แก่นแล้วนะฮะ จากนี้มันจะเป็นเหมือน ถ้าเรามาเนี่ยมันจะเป็นหัวโค้งนะครับ แต่เราไม่ได้ ปั่นบนถนนนะครับ ลงมา เขาเรียกว่าอะไร ลงมาปั่นเลียบ คลอง มันจะติดกับชายหาดนะฝั่งนู้นจะเป็น ชายหาดเนาะ เนี่ย เชื่อว่าหลายคนเคยมาเนาะ สวยเลยนะครับเนี่ย ติด น้ำ ติด ทะเล <laughs> วันนี้เราปั่นมาเนี่ยได้มาประมาณสัก10 กว่าโลละ นะเป็นการเขาเรียกว่าปั่นซ้อม <laughs> ปั่นซ้อมเพื่อ ที่ จะเดินทางไกล นะครับผมมีแพลนอยู่ เร็วๆนี้นะครับว่า จะเดินทางไป มาเลเซีย <laughs> จะไปมาเลเซียนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรา ก็ต้องซ้อมนะครับ ซ้อมเพื่อให้ขาเนี่ย หรือว่าให้ร่างกายเนี่ยมันพร้อมนะครับ เพราะเวลาเราปั่นทัวริงเนี่ย คือ มันใช้ เวลานานนะครับแล้วก็ มันต้อง แบก สัมภาระนะครับ ถ้าเราไม่ซ้อมเนี่ย เราไปมันจะไม่ไหวนะครับแล้วก็ มันไม่สนุกด้วย นะก็เลยต้องซ้อม ก็ไม่ค่อยมีเวลา ส่วนใหญ่ก็ จะใช้ เวลา เย็นๆนะครับหลัง เลิกงานเนี่ย พาจักรยานแล้วก็ออกมา ซ้อมกันนะก็ ไม่เยอะนะครับ10 โล 20 โล ครับ ปั่น วันเว้นวันสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าได้แล้วครับ นะให้ กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้ หรือว่าได้ มีการ พัฒนา มีการ ออกแรงอยู่เป็นประจำ มันจะทำให้เรา แข็งแรงนะครับแล้วก็ อึดทน นะครับเวลาเราปั่น เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ซ้อมเลยเนี่ยนะครับ คือปั่น ไม่นานก็ มันจะเจ็บไปหมดนะครับมันจะเป็น เจ็บกล้ามเนื้อเป็นตะคริว เจ็บหัวเข่า เจ็บก้นอะไรพวกเนี้ย ครับ โหมันสวยมากเลยนะ <laughs> อยากจะให้ลอง มาเส้นนี้เนาะมันเป็นเส้นในนะครับเดี๋ยว ผมชี้ดูว่ามันเข้ามา ทางไหน เนี่ย เขาหาปลากันอยู่นะครับ โอ้สวยสวย บรรยากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดี <laughs> เหมือนอยู่เมืองนอกเลย แต่ ใกล้ๆบ้านนี่เองนะครับ ก็ ปั่นออกมาจากบ้านประมาณ10 กิโล ก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ย ก็ เพื่อนๆมาก็เข้าทางนี้ได้เลยนะเนี่ย สะพานกระจูดนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันเป็น ทางเข้านะครับเนี่ยนี่เป็น ทางเข้าแล้วก็นี่เป็น สะพานนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นมัรกัสนะครับเนี่ย ก็หลายคนเคยมา เนี่ย นี่เป็นสะพานทางนี้ สะพานกระจูดนะครับแล้วก็นี่จะเป็น